ครับคลิปนี้นะครับก็มาวิเคราะห์งานนะครับรถลูกค้าแจ้งว่ามีน้ำมันซึมบริเวณนะครับ น็อตนะครับถ่าย น้ำนะครับใต้ห้องคลัตช์นี่ครับน็อตตรงนี้นะครับมีน้ำมันซึมเคสนี้นะครับวิเคราะห์งานยากนะครับยากนะครับ เนื่องจากว่ามันมาด้วยกันหลักๆ 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือมาจากน้ำมันห้องเกียร์ส่วนที่2นะครับมาจาก ซีลไดหมูนะครับรั่วนะครับส่วนที่ 3 ก็คือมาจากน้ำมัน ท้ายเครื่องนะครับซีลห้องเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องนะครับมาด้วยกัน 3 ส่วนหลักๆนะครับ แต่เคสนี้นะครับก็จากการสอบถามลูกค้านะครับ จากการวิเคราะห์งานนะครับ ลูกค้าก็โทรมาแจ้งก่อนนะครับ โทรมาปรึกษาก่อนแล้วก็ให้ลูกค้าวิเคราะห์งานดูเนาะก็คือให้ลูกค้า เติมน้ำมันคานหน้านะครับ แล้วก็เช็คคานหน้านะครับ ห้องเกียร์น้ำมันเครื่องว่าส่วนไหนมันลดนะครับ มันแห้งก็คือเราวิเคราะห์ว่าเป็นจุดนั้นนะครับ แต่จุดนี้ก็คือมันไม่100%นะก็คือมันก็คร่าวๆนะครับ อันนี้ก็คือเราก็จะทำงานจากที่มันทำได้ง่ายก่อนนะครับ เข้าไปหาตัวที่ยากนะครับ แต่ว่า 80% น่าจะมาจุดนี้นะครับ เพราะลูกค้าวิเคราะห์แล้วลูกค้าบอกว่าตัวนี้มันลดนะครับ แล้วก็ เช็คน้ำมันห้องเกียร์ ตอนแรกก็ถ่ายน้ำมันห้องเกียร์ถ่ายไอตัวเช็คน้ำมันเนาะนะครับ เช็คน้ำในห้องคลัตช์ออก นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปใหม่นะครับ ปรากฏว่าน้ำมันมันใสนะครับ ลูกค้าก็เลยวิเคราะห์ว่าคาดว่าน่าจะเป็นกับคานหน้า นะครับ ผมก็น่าจะวิเคราะห์ว่าอย่างนั้นนะครับ แต่จริงๆก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวนี้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมาหลักๆด้วยกัน 3 ส่วนเนาะครับตัวนี้ นี่ครับผมก็ทำการเปลี่ยนซีลในหมู่นะครับ มันวิเคราะห์ยากนะครับ วิเคราะห์ยากมากๆนะครับ แต่จริงๆก็คือมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์การทำงานด้วยนะครับ ว่าใครจะวิเคราะห์แบบไหนนะ แต่ผมก็จะทำงานจุดที่มันทำง่ายสุดนะครับ เข้าไปหาจุดที่ยากสุด นะครับ เพราะว่าถ้ามันได้ตัดห้องคลัตช์นะครับ จริง ๆ ก็คือมันถ้ามันสาดเข้าไปมากนะครับในห้องคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์แผ่นอะไรมันก็จะเสียหายด้วยนะครับ มันจะลื่นเลยนะครับเนาะ นะครับ ตัวนี้ก็แก้ไขนะครับ ก่อนก็จะประมาณตัวนี้นะครับ 80%นะครับ น่าจะเป็นกับจุดนี้นะครับที่วิเคราะห์งานมานะครับ อย่างนี้ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับนี่ครับพอดูระดับน้ำมันแล้วระดับอะไรนะ ครับนี่ครับมันวิธีการไหลเนี่ยมันจะไหลลงมาในปลอกเพลากลางนะครับ มันก็ไปรวมกันในห้องคลัตช์นะครับ มันแยกไม่ออก นะครับ แต่ ทีนี้นะครับถ้าใครจะไปทำนะครับ เราถอดเพลากลางออก แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันมันหยดนะครับ จุดใครจุดมันเลย มันก็จะแยกอาการได้เหมือนกันนะครับ ว่ามันมาจากส่วนไหนเนาะอันนั้นจะชัดเจนกว่านะครับ ถ้าเรามีเวลานะครับ แต่ถ้ารีบก็ต้องวิเคราะห์แบบนี้เลยนะครับ วิเคราะห์แบบให้มันฉับไวเลยนะครับ คลิปนี้ก็มาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม